ทีฆายุกาองค์พระมิ่งมาตาสมเด็จนวมินทรา มหาราชินี ทีฆายุกาองค์พระมิ่งมาตาสมเด็จนวมินทรา มหาราชินี ขอถวายชัยมงคล เจริญพระชนเปรมปรี ทีฆายุกามหาราชินี
ดุจประทีปส่องไทยนำใจราช บรมนาถราชินีศรีสยาม ร้อยมะลิร้อยหัวใจไทยทุกนาม ทั่วเขตคามสดุดีศรีแผ่นดิน พระคือแม่แผ่สุขทุกแหล่งที่ พระบารมีโอบเอื้อเกื้อทุกถิ่น พระเมตตาผาสุขทุกชีวิน พระเกียรติปิ่นบดีจักรีวงศ์ ทรงเจริญพระจันษาเกษมศรี มิ่งมณีสิริกิติ์พิสิทธิประสงค์ ทศพิธราชธรรมทรงดำรง ดินน้ำป่าพระองค์ตรงเกื้อกูล สรรพสิ่งมิ่งมงคลดลพระขวัญ พระทรงธรรมเกษมสุขทุกสิ้นสูญ เกลือเกียรติข้องผ่องแผ้วบริบูรณ์ พระการุณหนุนส่งตรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมจิตคงฉาง รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการลูกจ้าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง
ทีฆายุกาองค์พระมิ่งมาตาสมเด็จนวมินทรา มหาราชินี